ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อ คุณผู้ชมเองสามารถที่จะสะท้อนความคิดเห็นมาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของพรบทวงถามหนี้นะคะ ทีนี้กลับมาพูดคุยกันต่อค่ะคุณชูชาติ อยากจะให้แสดงความคิดเห็นสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องราวของการร่างพรบนะคะทวงถามหนี้ชุดเนี้ยว่ามีส่วนไหนที่อยากจะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม หรือว่ามองว่ามันยังมีช่องที่น่าจะอุดรูหลาย ๆ รูได้มีไหมคะ
เอาว่าถ้ามีรูรั่วยังเยอะๆอยู่นะครับค่อนข้างเยอะแล้วสามารถเป็นช่องให้ทางผู้ประกอบการสถาบันการเงินเนี่ยเลื้อยเอาช่องโหว่เนี่ย
ค่ะ
ทำให้พรบตัวนี้ไม่เป็นผลเพราะยังมีช่องโหว่ของกฎหมายพรบตัวนี้อยู่
ค่ะ
หลายช่องเอาที่เห็นชัดๆอันหนึ่งนะฮะผมขอยกตัวอย่างข้อกรณีเดียวพอ
ค่ะ
การทวงถามหนี้ตรงนี้นะครับ ถ้ามีการละเมิด มันดีกว่าธปท.แน่เพราะมีบทลงโทษเรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่บทลงโทษคือบทลงโทษสำหรับผู้ปฏิบัติ
ค่ะ
เช่นพนักงานทวงหนี้ทวงไม่ดี
ค่ะ
และผิดกฎหมายพรบฉบับนี้โดยสิ้นเชิงโดยชัดแจ้ง ก็มีบทลงโทษจะปรับจะอะไรอย่างไรก็ตาม
ไล่ออกไงก็ว่ากันไปอ๋อ
ครับแต่ถามว่ามันโยงไปถึงไหนต่อก็โยงไปถึงบริษัทรับจ้างทวงหนี้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในความเป็นจริงทุกวันนี้นะครับสถาบันการเงินพอมีลูกหนี้ที่ค้างชำระเกิน2เดือนเขาไม่ทวงเอง
อ๋อ
ไม่เคยโฮนไว้ในมือไม่เคยเอาพนักงานตัวเองไปทวงเขาหยุดจ่ายหนี้หยุดชำระหนี้เรียบร้อยประมาณเดือน2เดือนเขาปล่อยเลยครับเขาปล่อยให้สำนักงานทวงหนี้ซึ่งมีอยู่เป็นพันๆบริษัทเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอาเป็นผู้รับจ้าง โดยที่ไม่มีค่าจ้างโดยหลักนะครับแต่ถ้าคุณทวงหนี้ได้คุณได้เปอร์เซ็นต์เป็นคอมมิชชั่น
อืม ค่ะ
ฉะนั้นก็เลยเกิดกรณีทวงหนี้ที่เราเรียกว่าทวงหนี้โหด
อืมค่ะ โอ้โฮ
เพราะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อทวงหนี้ให้ได้ไม่งั้นก็ไม่มีเงินคอมมิชชั่นที่จะดำรงอยู่
ค่ะ
กับตัวพนักงานเองเนี่ยหากมีการละเมิดซึ่งมันละเมิดมาตลอดนะฮะ
ค่ะ
จนถึงทุกวันนี้พรบออกมาเดี๋ยวรอประกาศราชกิจจานุเบกษาสมมติมีผลบังคับใช้
ค่ะ
กฎบทลงโทษของตรงนี้ก็คือว่าพนักงานคนนั้นมีความผิดแล้วนะฮะบทลงโทษแล้วลามไปถึงใครลามไปถึงหัวหน้านะฮะหรือลามไปถึงเจ้าของบริษัทรับจ้างติดตามทวงหนี้
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นผู้ประกอบการในนามนิติบุคคล
ค่ะ
อาจจะต้องมีการจำคุกหรือปรับเป็นหลักแสน
ค่ะ
ผมเห็นคนนี้เป็นหลักๆแล้วมันก็หยุดอยู่แค่นั้น ก็แสดงว่าอะไรนี่คือข้อบกพร่องที่ผมเห็นไง
อืม ค่ะ
เพราะว่าบริษัทรับจ้างทวงหนี้จะไม่ทวงหนี้หรอกถ้าไม่มีผู้ว่าจ้างโดยแท้จริง
อ๋อแสดงว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเชื่อมโยงไปถึงผู้ที่ว่าจ้างด้วยถูกไหมคะ
ผมก็บอกว่าผู้ว่าจ้างคือใครคือเจ้าหนี้ที่เป็นสถาบันการเงินใช่หรือไม่ในเมื่อตัวเองเนี่ยพยายามผลักหาแพะเพราะถ้ามีพรบตัวนี้มาเดี๋ยวจะมีปัญหา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จริงๆที่ผ่านมาก็มีปัญหาโดยตลอดเกิดการฟ้องร้องการร้องเรียนฉะนั้นสถาบันการเงินก็ไม่อยากรับผิดชอบตรงนี้รวมทั้งไปจ้างพนักงานจำนวนมากเพื่อมาทวงหนี้มันก็เกิดเสียคอสเสียค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ก็มีพนักงานทวงหนี้มีกี่คนล่ะครับที่เหลือพอจำลูกหนี้จำนวนมากก็ผลักออกผลักออกผลักออกหนึ่งก็คือลด
อืม ค่ะ
ค่าใช้จ่ายในการจ้างพนักงาน2เผื่อมีปัญหานะครับมีการทะเลาะเบาะแว้งพูดจาไม่สุขาย ไม่สุภาพ
ไม่สุภาพค่ะ
หยาบคายใดๆก็ตามข่มขู่เลยก็บอกไม่รู้ ก็บริษัทที่รับจ้างเนี่ยเขาไปทำกันเอง
ก็โยนให้ฝั่งนั้นไปอ๋อ
ก็ไปฟ้องเขาสิ นี่ครับผมถึงบอกว่าพรบตัวเนี้ย
ค่ะ
ไม่ได้โยงไปถึงผู้ว่าจ้างที่แท้จริงว่าคุณจะไปจ้างใคร
อืม ค่ะ
กรุณาดูสักนิดว่าบริษัทต่างๆเหล่านั้นที่คุณไปจ้างเนี่ย
ค่ะ
มีความยุติธรรม มีจริยธรรมมีมนุษยธรรมไหมมีคุณธรรมหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ว่าจ้างไปก่อนแต่ต้องจ้างไอ้พวกที่บริษัทที่มัน ทวงได้โหดๆอ่ะเพราะประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทวงมันได้ดี
ค่ะ อ๋อ
นะฮะแต่ปัญหาคือว่าบทลงโทษไม่มีเพราะมันไม่ย้อนกลับไปถึงผู้ว่าจ้าง
ค่ะ อืม
คือผู้ว่าจ้างโดยแท้จริงคือสถาบันการเงินใช่หรือไม่ต้องตอบอย่างนี้
ค่ะ
ก็แสดงว่าไปหาบริษัทที่ทวงโหดเพื่อที่ฉันจะได้หาแพะ แล้วมีปัญหาแพะรับไป ไม่จ้างแพะก็ได้เพราะแพะบริษัทนี้โดนฟ้องแล้วอย่างมากเขาก็ปิดบริษัทแล้วก็เปิดบริษัทใหม่ก็จ้างใหม่อีกทีก็ได้
อืม ค่ะ คืออย่างนี้ลองเปรียบเทียบนะคะถ้าเกิดว่าถ้าจะตีเนี่ยให้ตีที่หัวเลยหรือยังไงคะ
ถ้าบอกว่าตีงูตีที่หัวตีได้แต่ผมขออนุญาตถ้าไม่โยงกลับไปตรงนี้จริงๆเนี่ย
ค่ะ
สมมติผมไม่ชอบใครบางคนเนี่ย
ค่ะ
ผมจ้างมือปืนไปยิงกันนั่นหน่อย ยิงคนเนี้ยคู่อริศัตรูผมอะ
ค่ะ
เอามือปืนไปยิงตำรวจจับมือปืนได้ นะฮะมือปืนก็ซักทอดว่าผมเป็นผู้ว่าจ้างให้ยิงแต่ผมบอกผมไม่ได้ยิง ผมไม่ผิดไอ้นั่นมันยิงผมมาจ้างแล้วมันไปดันไปยิงทำไมอะ
อืม ค่ะ
ถ้ามันไม่ยิงมันก็ไม่ตายก็ไม่มีความผิดกลายเป็นว่าผู้ว่าจ้างอย่างผมไม่มีความผิดผมว่ามันไม่ถูกต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะนะคะอันนี้คือจุดนี้ที่คุณชูชาติมองว่ามันยังมีช่องโหว่อยู่นะคะ
ครับ มีครับยังมีหลายข้อนี่แค่ยกตัวอย่างให้ข้อนึงก็เห็นครับ
ค่ะ อันนี้เฉพาะข้อเดียวนะแต่ว่าจริงๆแล้วยังมีอีกหลายข้อ
ครับ มีอีกหลายข้อครับ
มีคำถามส่งตรงมาจากคุณผู้ชมด้วยนะคะเดี๋ยวก่อนที่เวลาจะหมดเนี่ยนะคะหนี้ของ
ครับ
iBank ประมาณ 40,000 บาทนะคะประมาณ2ปีแล้วก็ตอนนี้มีคนมาตามทวงหนี้ซึ่งยังไม่สามารถชำระหนี้ได้ควรปฏิบัติอย่างไรดีค่ะ
ก็ จริงๆแล้วเรามีวิธีการสอนการปลดหนี้ซึ่งผมบอกเลยว่า
ค่ะ
เราทางผมเนี่ยนะฮะเขียนเป็นบทความอยู่ในเว็บไซต์ของชมรมหนี้บัตรเครดิตซึ่งเราเปิดตัวมาหลายปีมากมันไม่เพิ่งเปิดมานานแล้วผมอย่างผมเนี่ยผมรับสายปรึกษาปัญหาหนี้ฮอตไลน์มาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกือบ10 ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีความรู้ความให้คุณเข้าไปอ่านศึกษาได้เยอะแยะมากมายในเว็บไซต์ของชมรมเนี่ย
ค่ะ
ถ้าผมตอบแบบนี้ผมบอกเลยเวลาไม่พอแน่นอน
อาค่ะ
ผมขออนุญาตนะครับไปหาอ่านความรู้ได้ฟรี
อืมค่ะ
นะครับตัวผมเองมีนามปากกาว่านกกระจอกเทศเนี่ยที่เป็นประธานชมรมเนี่ย
ค่ะ
ผมเคยมีการเขียนบทความลงในหนังสือนะครับชื่อหนังสือล้างหนี้บัตรเครดิตขั้นเทพวางขายตามซีเอ็ดทั่วไปแต่ว่าอันนั้นก็ต้องเสียตังค์ซื้อผมอยากให้ทุกท่านที่มีหนี้ซึ่งมีปัญหาหนักอกอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ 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 อืม
ไปอ่านของฟรีได้ไหมครับ
ค่ะ
ของฟรีบทความความรู้ในการปลดหนี้พวกท่านแบบฟรีๆอยู่ในเว็บไซต์
เป็นเรื่องใกล้ตัวเลยทั้งนั้นเลย
ครับ
นะคะ
เว็บไซต์ตรงนี้เนี่ยฮะ
ค่ะ
ถ้านึกไม่ออกเป็นเว็บไซต์ที่พึ่งกับมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค
ค่ะรู้สึกว่าจะมีปรากฏอยู่บนหน้าจอเหมือนกัน
ครับ
นะคะ
ครับขอบคุณหรือบางคนจดไม่ทันนะฮะ
ก็สามารถที่จะ ค่ะ
เข้า Google เลยครับ
อา
แล้วพิมพ์คำว่าชมรมหนี้แค่นี้ครับ3คำภาษาไทยคุณเจอเลยมันขึ้นแบบหนึ่งเลยครับ
ค่ะ จากปกติรับสายวันละกี่สายคะ
ก็เยอะครับประมาณเฉลี่ยแล้ววันละ30สายต่อวันตลอดที่หลายปีที่ผ่านมา
โอ้โฮนะคะก็เรียกได้ว่ามีประชาชนที่กำลัง
มีหลายเคสเป็นหมื่นเคสแล้วครับ
ประสบปัญหาเหล่านี้นี่เยอะมากนะคะเอาเป็นว่าสะท้อนความคิดเห็นกันแล้วกันเนี่ยนะคะก็มีส่งมาบอกว่าติด
ครับ ครับ
Blacklist ยูโรกี่ปีถึงจะหลุดนะคะติดมาตั้งแต่ปี40ค่ะโอ้โฮ
ทำไมเขาถึงมารู้ว่าติดปี 40 เลขไม่หมดคืออย่างนี้ต้องขออนุญาตเอ่ยนามชื่อก่อนว่า
ค่ะ ค่ะ
แบ็คลิสเนี่ยเครดิตบูโรไม่ให้ยูโรเพราะยูโรหมายถึงฟุตบอล
ค่ะ อานะคะค่ะ
นะฮะเครดิตบูโรคือเป็นบริษัทที่เก็บข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านเครดิตถ้าคุณไม่ชำระหนี้เนี่ยมันติดอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าผมไม่เชื่อหรอกว่าติดตั้งแต่ปี 40 ถึงปัจจุบันเนี่ยถ้านับอายุแล้วมา 16 ปี
คือจริงๆเครดิตบูโรเนี่ยมันก็มีอายุของมันถูกไหมคะหรือว่าแต่เราสามารถสอบถามได้ใช่ไหมหมายถึงว่า
จริงๆแล้วเนี่ยไม่มี ถ้าบอกว่านับปัจจุบันนี้นะฮะบูโรเนี่ยยังไม่มีแต่บูโรสามารถปลดได้
ค่ะ อืม
เมื่อคุณชำระหนี้แล้ว
ค่ะ
นะฮะการชำระหนี้เนี่ยลองไปเจรจาเจ้าหนี้เพราะว่าหนี้ตรงนี้อายุขาดอายุความแล้วผมพูดตรงๆเลย
อืมขาดอายุความ
หนี้อายุความของแพ่งเนี่ยมันสูงสุดแค่10 ปีถ้าเคสนี้กรณีนี้บอก 16ปียังไม่ได้ฟ้อง
ค่ะ อันนี้คือตั้งแต่ปี 40แล้ว
เลยนะฮะถ้าจะไม่มีหมายศาลฟ้องมาก็ท้าให้ฟ้องได้เลยเพราะขาดอายุความแล้วแสดงว่าทวงเพลินนี่ทวงมันปากไปหน่อยใช่ไหมแล้วป่านนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เออ
ดอกเบี้ยค่าเบี้ยปรับค่าล่าช้าค่าทวงถามอะไรมันล่อไปเยอะแล้ว
เออ
ลักษณะเนี้ย ถ้าจะจ่ายหนี้นะ โทรกลับไปติดต่อกับทางเจ้าหนี้ตัวจริงนะครับว่าจะจ่ายหนี้ชำระหนี้เท่าไหร่ขอส่วนลด
ค่ะ ค่ะ
เพราะคุณไม่มีสิทธิ์ได้เงินคืนอยู่แล้วเรามาเจรจากันดีๆคุยกันดีเรามีเงินแล้วเราพร้อมชำระให้ส่วนลดเรามาซะ
อืม แสดงว่าจริงๆแล้วการหาทางออกที่ดีที่สุดถ้าเกิดว่าเราเป็นหนี้เน้นการเจรจาหรือว่าไกล่เกลี่ยคือทางออกที่ดีที่สุดถูกไหมคะ
ถูกแต่เจ้าหนี้ไม่เคยคุยกับเราไง ปัญหาคือเราเป็นหนี้ปุ๊บเรามีความเดือดร้อนอะไรเขาไม่เคยคุย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
วิธีที่จะคุยได้อย่างเดียวคือหยุดจ่ายหยุดจ่ายเมื่อไหร่ค่อยมาหันหน้ามาคุย
อื
ถ้าไม่หยุดก็ไม่หันหน้ามาคุยแต่กรณีนี้ขอเสริมนะครับหลังจากที่คุณชำระหนี้จนหมดแล้ว
มนะคะ ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมนะคุณเจรจาเสร็จคุณได้คำเจรจาอะไรต้องเอาหนังสือยืนยันมาด้วยนะ ไม่เจรจาด้วยปากเปล่านะฮะโดนหลอกมาเยอะครับ
อ๋อ ค่ะ นะคะเอาอย่างงี้
และหลังจากตรงนี้เนี่ยพอเจรจาชำระหนี้หมดแล้วอีก3
ค่ะ
ปีบูโรคุณหายไปเองนี่คือกฎกับกฎหมายครับ
ค่ะนะคะจริงๆแล้วมีคำถามอีกเยอะมากฝากคำถามเลยนะคะเพื่อที่จะได้ทำเป็นคอลัมน์แล้วก็ตอบในเว็บไซต์คุณผู้ชมเองจะได้รู้ว่ามีคำถามของเราเนี่ยนะคะอยากได้คำตอบก็เข้าไปในเว็บไซต์ที่คุณชูชาติได้บอกเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ติดตามอยู่บนหน้าจอด้วยนะคะซึ่งแน่นอนว่าค่ะ
ครับ ครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าฮะ ผมว่านะขออนุญาตแล้วกันนะฮะบางคำถามนี้อาจจะเขียนมาสั้นๆผมก็เลยไม่รู้ขยายใจความได้ยังไงกรุณานิดนึงไปเขียนตั้งคำถามในกระทู้ของชมรมหนี้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ
ห้องถามตอบปัญหานี่คุณถามได้เลยครับเดี๋ยวมีคนตอบให้
ใช่ตามเว็บไซต์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะน่าเสียดายวันนี้เวลาน้อยไปนิดนึงเดี๋ยวโอกาสหน้าคงจะต้องเรียนเชิญใหม่นะคะวันนี้ขอกราบขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราค่ะคุณชูชาติบุญยงยศนะคะประธานชมรมหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับยินดีครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้นะคะ หมดเวลาแล้วค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่พรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้สวัสดีค่ะ